โลกใบนี้บ่มีไผบ่เฮ็ดผิด แต่ว่าการแก้ไขคือความเจริญ การแก้ไข คันเฮายังบ่ทันแก้ไขก็ก็ผิดอยู่ล่ำไปผิดแล้วผิดอีก นะ ผิดแล้วผิดอีกก็แก้ใหม่ นะ คันแก้บ่ได้ก็ยังอยู่ในวงจรของความเสื่อม คันแก้ได้แล้วก็สบาย นะ ก็เอาคนมีกิเลสแล้วมาเฮ็ดพระอรหันต์ก็ได้ แก้ให้ได้ นะ ผู้เพิ่นแก้ได้เพิ่นก็มาเป็นสักขีพยาน พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายแม้ใน พุทธกาลแม้ในปัจจุบันแม้ในอนาคตก็สิมีผู้แก้เจ้าของได้ตลอดกาลตลอดเวลา นี่แหละธรรมะจึงเป็นอากาลิโกบ่มียุคบ่มีสมัย นะคือการแก้เจ้าของซื่อๆได้การแก้ใจเจ้าของให้ได้ให้ดี นะ ให้มีมาตรฐานที่มัน สะอาดบริสุทธิ์ นะ มื้อหนึ่งเขาแก้ใจไปแก้ไปแก้มาจนมันสะอาดบริสุทธิ์มันสิอัศจรรย์เจ้าของ นะ มันเคยหลงเคยผิดเคยซัวเคยอันนั้นอันนี้โอ้ยมันหายไปหมดบัดนี้ ออนซ่อนเจ้าของนี่แหละบ่ได้ไปออนซ่อนไผเพราะบ่ฮู้จักผู้อื่น เอ้ย ต่อให้แม่ชีน้องรักเราสิว่าเล่า สะอาดนั่นนี่ <laughs> อาจารย์ก็บ่ฮู้จักนำเราเด้ นะ ต่อให้ครูบาอาจารย์รู้เบิ่งเพิ่นสิว่าเพิ่นเป็นพระอรหันต์อาจารย์ก็บ่ฮู้นำได้ ใจไผใจมันเด้ คันฮู้แต่เจ้าของนี่แหละ นะ เพิ่นเว้าให้ฟังก็ฟังนำเพิ่นซื่อๆก็อนุโมทนานำเพิ่นซื่อๆบ่ฮู้จักนำเพิ่นได้ อ่ะก็ฮู้จักว่าคันเพิ่นบ่มีกิเลสก็เพิ่นก็สบายละตัว เออคันเพิ่นมีกิเลสอยู่ก็บ่สบายฮู้จักซ้ำนี่ได้ บ่ได้ไปส่องงานพ่อไผว่าไผเป็นจังได <laughs> บ่ฮู้จักแล้ว นะ ฮู้แต่ใจเจ้าของ อืม ยามเว้ากันก็เว้าเรื่องธรรมะเออโอ้คันอยู่ในระดับนี้ก็ดีตัวก็สบายตัวก็เว้าไปซั่นล่ะ นะ คืออย่างครูบาอาจารย์เพิ่นไปยืนยันกันน่ะเห็นบ่ เอาไปเอามาพระอรหันต์น่ะสึกก็มี <laughs> ไปยืนยันกันมันบ่ยืนยันบ่ได้ดอกเพิ่น เทียบเคียงธรรมะให้ซื่อ เออว่าโอ้ ท่านเขาถึงธรรมแบบนี้บ่เออแสดงว่าคือละละว่าซั่น <laughs> คือละละเออแต่ว่าผู้ใดฮู้จักนำได้ พวกได้อภิญญาก็สึกหลายองค์เลยเด้ เออแม้แต่คนฮู้จักนี่อาจารย์ฮู้จักหลายองค์ได้อภิญญา หาหมู่นั้นหมู่นั้นเก่งอีหลีบัดนี้หมู่นั้นน่ะฮู้จักใจคน ผู้ใดอภิญญา <laughs> ทางว่าได้เป็นพระอรหันต์ได้ฮู้ใจคนก็ได้